วันนี้แบร์แชร์แบ่งปันหนังสือของ Louise Hay เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวโอป้าจะอ่านให้ฟังแล้วมาเรียนรู้กันนะครับ ลองยืนหน้ากระจกแล้วพูดว่า ฉันรักและยอมรับตัวเองในแบบที่ฉันเป็น แล้วพอพูดแล้วเนี่ยคุณนึกถึงอะไร ให้สังเกตความรู้สึกของตัวเองดู เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญสิ่งที่ Louise Hay นะครับเขาบอกให้เราฝึกก็คือ เมื่อเราพูดว่าเราเนี่ยรักและยอมรับตัวเองอย่างจริง ๆ หมายความว่าไม่ว่าคุณเนี่ยจะอ้วนผอม แก่ สวยไม่สวยไม่เป็นไรครับ จะจนจะรวยก็ไม่เป็นไร และไม่ว่าจะเป็นอย่างไรมันก็คือตัวเรา คุณอ้วนก็คือตัวคุณ คุณผอมก็คือตัวคุณ คุณจะเป็นอย่างไร คุณก็รักและยอมรับในแบบที่ตัวเองเป็น หลายคนนะครับ พอเวลาที่หุ่นไม่ดี เวลาหน้าแก่มากขึ้น เฮ้ย เราไม่ชอบตัวเองเลย เวลาคุณแบบไม่มีเงินมีเงินน้อยกว่าเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ย ก็รู้สึกว่าเฮ้ย ฉันไม่เป็นที่รัก ฉันไม่เป็นที่ยอมรับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญสิ่งแรกที่จะกระตุ้นให้คุณร่ำรวยก็คือ ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างที่ฉันเป็น ไม่ว่าแง่ดีหรือไม่ดี แง่ที่อาจจะเคยผิดพลาดในอดีต หรือผิดพลาดณปัจจุบัน หรืออย่างไรก็ตาม ทั้งดีและไม่ดี มันก็คือตัวเรา พิมพ์พร้อมกันครับ ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างที่ฉันเป็น และพูดอย่างนี้หน้ากระจกทุกๆวัน และก่อนนอนได้ยิ่งดีครับ ใครทำได้พิมพ์ทำได้มาหน่อยแล้วกันนะครับ โอปป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ